พ่อ ขอเงินแหน่
น่ะ สิไปไสอีกละบาดนี้
สิไปตลาด
มันไปให้หยัง
เอาก็ไปซื้อแนวกินตั่ว
หาแต่เรื่องใช้เงินเนาะโอ้ บ่อยู่บ่เซาเว้ย
เอา ก็พ่อเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะก็ขอนำพี้ล่ะเนาะ พ่อเฮ็ดงานเมื่อยอยู่บ่
โอ้ยอันเฮ็ดงานมันบ่เมื่อยดอกแพมเอ้ย ภาษามึงกับแม่มึงสองคนหั่นกูบ่ได้ยากเด้กูบ่ได้ เมื่อยบ่ได้หยังเด้ แค่พี่น้องป้องไปแม่มึงหั่นนะหม่องกูยากนำนะ เงินบ่พอค่างวดรถก็มายืมกู ไปไสมาไสบ่มีเงินก็มาเอานำกู ปานนั้นว่าเปิดร้านอาหารกูไปกินข้าวก็ยังเอาเงินกูอยู่ ไปบอกมันเด้อ จะเป็นน้องแม่มึงเด้อ นั่นล่ะสุนั่นล่ะมันกูเมื่อยนำ ซื้อสี่สองออกสี่สี่โอ้ย สวยอีกแล้วเว้ย สี่สี่หกนี่ครับ โอ้ย
เอาสิไปยามใดนี่ท่าแต่โดนแล้วเดะนี่
เอากระสิไปกระสิแต่งตัวจังซี่บ่ฮะ เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ไปเปลี่ยนใหม่ผมด้าน หยองอยู่คือปอบนี่
เอาข้อยก็เคยไปจั่งซี้แต่ใดเดะล่ะ
เออวันตะกี้อันนั้นน่ะ
แต่กี้คือว่าข้อยเป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้
แม่นอยู่ดอก
เป็นผู้หญิงในฝันพู้นบ่แม่นติ
เออก็ไม่ยิ่งในฝันอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กูตื่นแล้วเด้ โอ้หมอนี่แต่งงานไหมเดี๋ยวตัวนี้ เพื่อนข่อยด้วยนี่
อืม
อายุซ้ำกันห้าสิบกว่าปีซ้ำกัน เอาก็ดีคือกันละอายุหลายล่ะก็สิได้มีคนเบิ่งแย่งเจ้าของเนาะ บั้นปลายของชีวิต ว่ามันสิบ่เอาเมียเลยเว้ยแต่งงานไม่เสย
เอ้าเมียเก่าเลาเด้ซั้น
เอาเมียเขาแล้วก็ป้าละเด้ แยกกันได้สองปีแล้วจังมาเอาใหญ่นี่
อืมเป็นหยังคือปะกัน
ห้วย ก็สิเว้าดูแน่จมดูแน่ ผัวไปหันไปเนี่ยก็สิโทษน้ำอยู่บ่เศร้า เออเขาก็สิรำคาญตัว เอาไปมากก็สิผิดกันก็สิป้าถิ่มกันตัว เบิ่งไว้ตัวอย่างเบิ่งไว้มึงจะเฮ็ด มึงเห็นบ่มึงป้าถิ่มเนี่ย